ดีว่าลงดีว่าลงดีว่าลง
ดีว่าเข้ามาผิดแล้วดีว่าคุณแตกดีว่าคุณแตก
ตาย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 เออโดนโดนชุบโดนชุบ
ตายตายได้โอ้ป้อมหมีมคนมีประโยชน์เฮีย อืออยากได้แท็กจากเขาก่อนนะ ดีเฟนส์มาเล่นมันสนุกเลย
อืม นี่มันจะ
มั่นใจไหมอะมั่นใจไหมถ้าเล่นตัวเนี้ย
มั่นใจ
ก็ได้
ใช่
มาก
มาเลย
ดูเลยหมีจำไว้
ลิงอีกแล้ว
หมีจำไว้
เล่นเลยเพื่อน เราลิงเนี้ย
อะเด ก็โตมึงตามได้ไงแล้วพีมันมันเล่นในโลกแล้วกูได้
ไม่แต่ เชื่อใจแล้วกันนะ
ก็เล่นตลอดอะ
สเตย์
แตก
เซเซอร์ เซอร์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  เราเล่นข้างบนกันเหรอ
จ้ะ
ไม่เป็นไรเทสเซอร์หลัง
เฮ้ยโมซี่เอฟเอทำเหี้ยอะไรนะ
มาล่ามาล่าเสียววับมาล่าเสียวับ มีฮันโซนะ เทสเซอร์เจ็บ
โต
โอ้โหดีว่าแม่งแรงจริง เทสเซอร์หลังเทสเซอร์หลัง
ดีว่าดีว่าเจ็บดีว่าเจ็บดีว่าเจ็บ ดีว่าดีว่าดีว่าโลดีว่าโลดีว่าโลมากดีว่าดีว่าแตก
เทสเซอร์หลังเทสเซอร์หลังระวัง ป้อมผีมันช่วยได้หน่อยเทสเซอร์ สวยเล่นโล่เลยเล่นในโล่เลยมาเข้าเลยเข้าเลยแบตติแบตติเจ็บแบตติเจ็บแบตติเจ็บ เอามาตาย หลังหุ่นทับ
อุ๊ยระวังโอ๊ยตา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 ย
ระเบิดระเบิดอืมอ้าว
เอามาตัดทันเมื่อกี้ บอกว่า
ตายตายตาย กลับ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 
สวย โอ้
เฮีย
โห
อันตีสี่สิบวิอะกินนะ
ไวจริง มันมันได้ไวอยู่แล้วไงทีมมันเนี่ย
เฮียสองวันแล้วเป็นอะ
โล่มันดีแล้ว
แต่เกมนี้วางไกลไปนิดนึง
เวลาพิมพ์วางอะวางแนวตรงเดเวลาเล่นจะได้สบายหน่อย
ว่ามันจะเห็น โอ๊ย
ตัวจอน แม่งเอ้ยรอดอีกกู
ผมว่ากูปาอีอยู่นู่น
ไปดีว่าลงดีว่าลงดีว่าลง
ดีว่าเข้ามาผิดแล้วดีว่าคุณแตกดีว่าคุณแตก
ตาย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 เออโดนโดนชุบโดนชุบ
ตายตายได้โอ้ป้อมหมีมคนมีประโยชน์เฮีย คิสเน่ใครวะสวย โอ้คิสเน่ได้สวยเพื่อนคิสเน่ได้สวยมาก
ผมบอกเอาเลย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 
โอ้โห
ตายตายตาย
เฮ้ยดีวินโด
หลังวิดีโอ
<laughs> สวยจัดเอาดีวายเอาเอาอยู่นี่ มันมีอันติแน่เลยมึงระวังกันไว้นะ หาที่หลบรอเลย <laughs> ลองวินโดว์ลองวินโดว์
วินโด ลงหัว
วางไว้ ทีมเฮ้ย มาเล่นมุมมาเล่นมุม เอาแฮม ขบอล
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ วินโดว์วินโดว์ เมอร์ซี่ชุบวินโดว์
ตายวะ
แม่งเอ้ยไม่ตายว่ะ
ตายตายไม่เป็นไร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  ระวังระวังวินโดว์หลังนะ ดิวดิว่าอยู่ตรงรถดิว่าอยู่ตรงรถดิว่าอยู่ตรงรถดิว่า
ไอ้นี่ตาย เมอร์ซี่ตายอะไรวะนั่นเกียเนี่ย ไอ้นี่ไอ้นาเจ็บไอ้นาเจ็บมากเพื่อน
เฮ้ย วินโดว์ดีฟ
ไอ้นาตายไอ้นาตาย
พี่พิววางพี่
สวยสวยโต้ ตัวจานตัวจานต่อ
เนี่ย
พี่พิววางจะพ้นไว้พี่พี่
เอ้ยไม่กดวะ
พี่พิววาง
ดีว่าดีว่าเพื่อนดีว่า อ้าว
สวยนี่ไงวินโดว์ดิฟ เอาเจ็ดหกไปยิงวันนะ
วางดีว่าจะขุนนะโอ้ยโทษว่ะเหี้ยเข้าระเบิดไม่เห็น อุ้ย
ความพยายาม
ใครมีอันติมั้งวะเนี่ย มาเรียกหุ่นแล้ว
พี่อ่ะอุ้ยเชื่อไม่ตาย
มีพร้อมยัง
ฮะมึงเปิดเลย
กระจิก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 
สวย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 มากสวยมาก
จะตายจะตาย
สวยเอาเลยสวยสวยสวย
ตาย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  ดิว่าดิว่าโลดิว่าโลดิว่าโล
โอเค ตัวเดียว
ดิว่าโอ้แตกดิว่าแตก ตายตาย
เอา
เหมือนได้ยินเสียงคน
เอเทเซอร์มาอืม ป้อมสวยวางป้อมดีมาก เทเซอร์มานะโอ้ยสวยพี่ยิมบอกทุนป้อมหมดเลย
เอา
บอกเลยโอ้ยริปเปอร์ริปเปอร์
เอา อะไร
อยู่ไหนวะ มึงโดนไอ้เหี้ย ดันในป้อมทีมแม่งดูดแม่งอะไอ้ห่า
ดิว่าดิว่าดิว่าคนแตก
เออป้อมโคตรเฮียเลย
แต่ป้อมแม่งเหี้ยจริงไม่มีใครยิงอะ
<laughs> ผมโคตรเหี้ย พี่ว่ามันเล่นซิมตามแน่เลยมันจะเล่น
แล้วจะแก้ไงอ่ะ
มิงตันไง
โอ้โอ้
ฟาร่าไง
เหมย
เออเหมยก็ได้เหมยได้เหมยได้
เหมยก็แก้นะ
damage ได้
เกนจิเกนจิเกนจิแก้
ลิงก็ได้นะเฮียตัวเดียวเลย <laughs> จบเลย
อะไรมันบอกอะไรนะ
กูแทงทูเอ้ยเยโดขอบคุณเพื่อน
พูดเรา มันชมแม่งทุกคนเลยนะ
เอวายคิริคืออะไรวะ ที่วะ
อ่าขอบคุณกิริหิวเปล่าไม่ก็ไปรับมันสักอย่าง แทง แต่เวลาสยายปีบคุณรู้คุณต้องเล่นตามคุณแน่นอน
เคยได้เวลาสยายปีก
สยายปีบมาทั้งคู่ แทงอ่อน
ได้
อ่อน
ได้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  กูจะเป็นหนูกลมๆทั้งเกมเลย
I don't work with criminals. What's right isn't always what's legal.
จำ
โอ้
Then you
จำ
โห
change the laws.
ไอหมีอ่านคำไว้เขาเขาคอมเมนต์มึงอะไม่เอาหนู
เอา
ไม่เอาหนู
ไม่เอา
Mission readiness protocols engaged.
อัดคลิปอยู่นะอัดคลิปอยู่ นะ
I'm good to go. Five.
ช่องช่องโดนด่ายาวนะ
จริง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 
อย่างไร ไปดิไปดิ
โดนลุม report แน่
ไปดิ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 
กูส่งคน report แน่ไอหมี
ไปดิไปดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ยมันเอาฟาร่ามาเอ้ยไม่ใช่มันเอา
สวัสดีเพื่อน สวัสดี โอ้
ฮะ เฮ้ยเฮียริปเปอร์
มึงโดน
ริปเปอร์หลัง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 
โอ้บ๊ายบาย
ทับตายทับทับเออทับตาย
ไอหมีทำอะไรเฮ้ย
อ้าว
โอหมี
สวัสดีเพื่อน
โอหมี
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยมัน
อยู่อย่างครับ
หมีหมีหมีเลิกโยนหมีเลิกโยน
ครึ่งทางเลยอ่ะ ก็ได้เพื่อน
เอาวะวินโดว์วะ
หนึ่งหนึ่งดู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 
เฮ้ย
ตกใจหมด
เอ้า
เฮ้ย
ตกใจหมด
ริปเปอร์ริปเปอร์ยงมาริปเปอร์ยงมาเฮ้ยมันไปแล้วไปหมดไปหมดไปหมด
กูไพ่มันเจ็บมากเลยนะ
เหี้ยตกใจหมดเลยอ่ะกำลังอยู่ข้างหน้า
โอ้โห มันวิกฤตเข้าไง
ไอ้ไพ่ถอยยังไปทำไมนะ
ไม่กูกูกลับกูกลับไง
มันเอา
คือไม่กลับก่อน
อืม กูไม่สามารถ
เออเล่นรอมีอติแค่นั้นแหละจบเลย
อย่า
ริปเปอร์มา เล่นในโลกไอ้ที่อ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บสองคนนะ
ริปเปอร์ขึ้นมานะ
โอ้ยตายโอ้ยโอ้ย ตาย เออตายมาซี่เสียชุบมาซี่ไม่มีชุบ
ได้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 เมื่อที่เจ็บมาก
มาซี่ไม่มีชุบ
โทษว่ะ
จะถกตายจะถกตายจะถกตาย
โอ้กูไม่รอดหรอกกูไม่รอดหรอกไม่เป็นไร เนียนตีแล้วเพื่อน
แตง
เอ้าอะไรกูเนี่ย
ริปเปอร์ริปเปอร์ลง ริปเปอร์ริปเปอร์ตายริปเปอร์ตาย
ริปเปอร์ตายไปเลยเฮียริปเปอร์ตายแล้วเอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ไอ้เฮียโดน sleep อ๋อได้อยู่
ล้างให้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 
สวยสวย
เมอร์ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่ เมอร์ซี่เจ็บเมอร์ซี่เจ็บ
มันซี่อยู่หลัง
เออเอาอยู่เอาอยู่ได้แล้วได้แล้ว จบชนะ
สวยสวยสวยดันดันดัน
จบเอ้ยดูเมอร์ซี่ดิ มึงเห็นไหม
ไอเนี่ยไอ้ริปเปอร์ริปเปอร์ไป
ไม่มันเข้าไม่ได้ไอ้ไผ่ข้ามก่อนกูเชื่อมันในเพื่อนกูโอ้ไผ่ <laughs> เอ้ามันวางติพอดี้
ได
โอ้ เยสป้อมเลยเลยกูว่า
ช็อตท้ายแล้วเหรออ๋อไม่ใช่
โคตรแรงเฮีย แล้วไอ้โต้เปิดอ่ะอือหือรอ
ไม่ได้เปิด
ไอ้ตอนนี้ไม่ได้เปิดไงแต่ถ้าเปิดอะโคตรแรงอะ
เปิด
เอาไปลูกบอลเฮีย
เร็วแรงทะลุนรก <laughs>
ช็อตแรกเลยด้วยว่ะเนี่ย
ใช่แรกแรก
เย
เฮ้ย
้ แรง แพทโอ้โห
แพทห้าอ่ะจากแพทสี่เฮีย
เออเท่ากันเลย
โคตรตึง